วงคืออะไรใช่ไหมพี่ก็จะวงว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรไงจะได้แบบ เนี่ยอย่างเช่นการเที่ยวไทยที่ไหนที่ตราดเขาบอกว่าการเปิดประเทศของใครจีนดีถ้าว่าตราดมีรายได้ในปีหกสองเห็นไหมมันจะมีพวกตัวเลขสถานที่ตัวเลขใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรพวกยอดอย่างเงี้ยก็จะวงส่วนเว้นวรรคก็คือตรงไหนที่เราจะหยุดพูดหายใจคนฟังจะได้ไม่เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อย นะคะคร่าวๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน คำเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้เชื่อว่าหลายฝ่ายจับจ้องบางทีเราก็จะมีการเน้นคำจับจ้องแล้วก็วงไว้ที่เวทีเปิดตัวเนี่ยมันเป็นการเปิดตัวใช่ไหมไม่ใช่การแถลงข่าวเป็นการเปิดตัวจะได้บอกตัวเองว่ามันคือเวทีเปิดตัว อ่ะของอะไรของพรรครวมไทยสร้างชาติเห็นไหมใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อันนี้ก็จะยาวมากเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งแค่ให้อ่านได้แล้วก็อ่านไม่จำนะนี่ของนิวส่งกำลังใจให้นิวด้วยนะคะโปรยหัวถึงหกบรรทัดเลยนะคะ <laughs> แต่นิวเขาก็จำเก่งนิวเขาอ่านเอาในมือถือนะ เขาไม่มานั่งเล่นแบบพี่นะเขาอ่านในมือถือเขาก็รู้เรื่องแล้วทั้งแต่ละคนก็คือแล้วแต่เทคนิคเนาะแต่ว่าสำคัญคือก็คือต้องเตรียมตัวทุกคนเขาก็จะมีวิธีเตรียมตัวของเขาส่วนพี่เป็นชอบเขียน แต่ถามว่าถ้าไม่เขียนเลยก็ทำได้นะแต่ว่าเราก็จะต้องค่อยๆอ่านเพราะเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันมีคำผิด มันมีอะไรแบบงงๆหรือเปล่า บางทีมันจบแบบเหมือนหายไปสองบรรทัดเงี้ยเอ้า อ่านจบแต่ว่าความหมายไม่จบเอาไงดีเนี่ยถ้าเกิดเราได้อ่านก่อนเราก็จะได้ตัดอันนั้นไปไงเพื่อที่ว่าเอ้ยมันเขียนมาไม่ครบมันเขียนมาไม่จบเราก็ตัดออกไปก่อนแต่ถ้าเราไม่ได้อ่านก่อนเนี่ย เราก็จะเพิ่งมาเห็นตอนสดไงมันก็จะมีโอกาสสะดุดได้ หรืออ่านไปคุยไปอย่างเงี้ยก็มีโอกาสสะดุดได้เพราะพี่อาจจะต้องอ่านอีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่คุยอ่ะ อ่าโอเคไม่ได้มีการวางยาใดๆทุกอย่างพิมพ์มาถูกต้อง